สวัสดีครับ วันนี้ปาทุกคนไม่แอวนะครับ สามเหลี่ยมทองคำนะครับ สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ตรงบริเวณเจียงแสนนะครับ เจียงแสนนะครับอันนังโฮมสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ มานี่ก่อนเร็ว มาโฮมฮัก Family พาพ่อมาเที่ยวหน่อย มาเร็วๆโฮมฮัก Family พาพาพ่อมา มานี่ลูกมานี่ ครับครูบาศรีวิชัยครับโอ้โหดูครับดูครับ พระองค์ใหญ่ครับ พระประธานองค์ใหญ่ครับสาธุ
เสียงเพลงจากไหนอะเนาะ
ปุ่นกับฟังปุ่นเป็นแด่นตลอดอะนะครับ นี่บริเวณแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงนะครับ สวยงามมากนะครับ โอ้โหดูน้ำดิ ครับนี่บริเวณตรงแม่น้ำโขงนะครับ ถ้าข้ามไปฝั่งปุ่นกับฝั่งพม่าฝั่งลาวนะครับ ซึ่งตอนนี้เจริญมากครับ เพราะว่ามีธุรกิจใหญ่โตครับ คาสิโนอย่างใหญ่เลยครับ
น้องโฮมอย่าไปนะตก
อย่าไปตกตกตกมา
มานี่มานี่เออ
น้องโฮมกลัวเลยลูกพ่อกลัวเลยลูกป่อกลัวอ่ะน้องโฮมเดี๋ยวป้าปอขึ้นไปไหว้พระกันเร็ว
น้องโฮมอยู่ข้างแม่แม่ถ่ายรูป
อ่าน้องโฮมยืนยืนนั่นไว้เดี๋ยวปล่อยทายนี่เดินเดินขึ้นขึ้นไปมันน้อยก็ได้เอาหันหน้ามาหันหน้ามาโฮมฮักไหนไหนนี่เป็นปลาก็ลูกไหน
ปลาตัว
โอ้ปลาตัวเล็กครับบริเวณนี้ครับนี่ครับ นี่คือบริเวณสามเหลี่ยมทองคำนะครับ สามเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนนี้นะครับแต่ข้ามฝั่งบนก็โอ้โหมีเพลงมันแดนสุดยอดครับ ฝั่งลาวครับ ฝั่งคาสิโนครับ โอเคครับ ตอนนี้เราปามาชมบริเวณตรงนี้กัน เอาอันเดียวเขาขอจบคลิปตรงนี้กันนะครับ กับสามเหลี่ยมทองคำครับเอาน้องโฮมมาสวัสดีครับคุณลูก
ครับ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามเลยครับ สวัสดีครับ